เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะแจ้งข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกรนะคะธกส.ประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับเกษตรกรลดภาระช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นพร้อมออกมาตรการดูแลภาระหนี้สินทุกกลุ่มนะคะก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้แจ้งว่าตามที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีมติให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% ต่อปีนะคะจาก 0.50% เป็น 0.75% ต่อปีตรึงอัตราดอกเบี้ยให้นานที่สุดธกส.ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่มีบทบาทในการดูแลภาคการเกษตรและการพัฒนาระบบเศรษฐกิจฐานรากของประเทศให้มีความเข้มแข็งพร้อมตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทั้งอัตราดอกเบี้ยลูกค้าสถาบันชั้นดีหรือ MLR อัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีหรือ MOR และอัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือ MRR ไว้ให้ได้นานที่สุดนะคะ ทั้งนี้เพื่อแบ่งเบาภาระอัตราดอกเบี้ยในช่วงขาขึ้นให้กับพี่น้องเกษตรกรลูกค้าสถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบการด้านการเกษตรให้มีกำลังในการฟื้นตัวจากผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของโควิด -19 ช่วยเหลือเกษตรกรทุกกลุ่มนะคะทั้งนี้ธกส.ได้กำหนดแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าในทุกกลุ่มเริ่มตั้งแต่การดูแลภาระหนี้สินเพื่อลดความกังวลใจในเรื่องหนี้เช่นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้และการขยายระยะเวลาชำระหนี้ให้ลูกค้าสามารถชำระหนี้ได้ตามศักยภาพการจัดทำคลินิกหมอหนี้เพื่อลดหนี้ครัวเรือนการไกล่เกลี่ยหนี้และให้คำปรึกษาด้านการจัดการหนี้ทั้งหนี้ในระบบและนอกระบบรวมถึงแนวทางการประกอบอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้การเติมสินเชื่อใหม่ภายใต้อัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปรนเพื่อเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายและการลงทุนเช่นสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนอัตราดอกเบี้ย4% สินเชื่อแฟรนไชส์สินเชื่อกรีนเครดิตสินเชื่อ Contract Farming อัตราดอกเบี้ย MRR สินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.01 เป็นต้นนะคะ และการพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการประกอบอาชีพเช่นการปรับเปลี่ยนการผลิตไปปลูกพืชที่มีมูลค่าสูงการลดต้นทุนการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตรวมถึงสนับสนุนแนวทางการประกอบอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและชุมชน